วัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พากิน กุ้งชุบไข่ทอดนะคะ กุ้งชุบไข่ทอด ใส่แป้งนิดนึงนะคะ แป้ง
ทอดกุ้ง
แป้ง
กุ้งทอด ทอดกุ้ง
อเนกประสงค์นะคะ
ทอดกุ้งใส่ไข่
ให้มันนวลนัวนะคะ ปรุงรสตามชอบ
ชุบแป้งทอดใส่ไข่
ผงชูรสน้ำปลารสดีนะคะ
ปรุงรส ผงชูรสผงนัว
อร่อยอร่อยนะคะ
นะคะ
อร่อยตามรอยมาเลยจ้า
รสดี
สูตรนี้ไม่ห่วงนะคะ
ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับของป้าแบมนะคะ
อร่อยอร่อย
มาทานด้วยกันนะคะ กุ้งนี้ก็ หลานๆเขา ใส่กุ้งมาให้นะคะตกกุ้งมาได้ก็แบ่งมาให้
แผ่น บางๆจะแผ่น
อร่อยอร่อยค่ะ
บางๆเราไม่เอาแผ่นหนาๆนะคะแผ่น
ชมคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ
บางๆดูแผ่นบางๆกันนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าแบมทุกวันเวลา
แผ่น
ลงคลิปนะคะ
บางๆจะแผ่นบางๆใส่แป้ง
สิบห้านาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันนะคะ รับชมได้ตลอดเวลานะคะ เอฟ ซี มารับชมไม่มีเมนูอะไร ไม่รู้จะทานอะไรก็มารับชมกันได้นะคะ
กุ้ง ชุบไข่ทอดชุบแป้งทอด
มารับชมทานอาหารที่บ้านป้าแบมได้นะคะ
อันนี้สูตรนี้สูตรป้าแบม
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะคิดถึงนะคะ
ไข่ทอด แป้งทอด
รักและห่วงใยทุกบ้านทุกคนนะคะ
กุ้งชุบไข่ทอดชุบแป้งทอด
ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองรวยๆ
อร่อยอร่อย
ปังๆทุกคนนะคะ คลิปปังๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
กุ้งไข่ทอดชุบแป้งทอด กุ้งชุบไข่ทอดชุบแป้ง ขึ้นมา สูตรของผม ซีอิ๊วชุบไข่ ชุบไข่ ไข่ทอดชุบแป้งทอด กุ้ง กุ้งชุบแป้งทอด ชุบไข่ทอดน่าทานอร่อยอร่อย กุ้งชุบแป้ง แป้งทอดอร่อยอร่อย อร่อยแท้ ชุบไข่ทอดชุบ ชุบไข่ทอดชุบ ชุบไข่ทอดชุบแป้งทอด แผ่นที่สอง